โอ้โหเจอครับพี่น้อง มันสีก็ได้ดังแล้วนะครับไม่มาเจอเห็ดเลยนะฮะผู้หลีว่า อ่าม่วนกับเบาช่วยมาหาอ่ารถตูรถด่วน ไม้ไผ่นะครับก็มาเจอเห็ดดูดิ โอ้โหเห็ดคน งามๆเลยฮะ โอ้โห อือหือ สุดยอดมากเลย เอาเมื่อชูกันแล้วนะเห็ดนี่แหละ นี่ โอ้ ดูเลยค่ะเกิดนั่นทั้งพุกนี่ด้วยมือพุกด้วยนะ
ที่แล้วนี่นะ
เออ บรรยากาศยามเย็นนะคะพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ตัวรถด่วนก็ได้นะฮะโอ้โหดูดินี่โบเหยียบเลยครับ โบมาเหยียบ นี่ครับ โอ้โห ทำว่านะ
เออ
ให้ต่อให้หมดแล้วนะอ่ะขอทางเตียนลูกทวนพี่กายก็ทางเมียวนะ
ก็เลยเนี่ย
ไปกุ้งของคือเลี้ยงเออ รู้ได้หับมานั่นมั้ง ให้พวกมาเหยียบมือเรียกกันแน่ มาหรือพวกผมว่า อะไร มาเลย
นี่สองห้าหนึ่งตัว
อืม นี่ร่างก็มี ครับ อะไร เห็ดคน เห็ดคนยักษ์ ข้างบนมีอีกว่าวะ เอามาย่องกุบมันเลยลูกเออกุบมันหลุดใส่ทางนั้นนอนดีบ้างได้มองนี่ใหญ่นะทางนี้ เนี่ยเอามามุงจงเอามามุงหนอฮะได้ลูก นี่ นี่ครับ ได้ตัวรถต่วนด้วยนะครับเลยเต็มขวดเลย เนี่ยบอกสวยเป็นคนหา มันก็เป็นคนเก็บนะครับ เช้าฉันนะกุ้มมาพอเยอะกว่านั้น
เสร็จแล้วเลยนะ
แล้วก็เขาก็หาหาด้วยทาง ให้พี่น้องเขาด้วยหันแทงให้ให้เลี่ยม รถไถก็
ใช่ไหม
เอาไป งามครับ อ่ะเฮ็บนี่ออกเดียวเออแต่เหลียวในเฮ็บตัวให้หมุนออกเลย ไว้เฮ็บชิงแม่นั่นมันมีสูเนี่ย
คนนั้นไหมครับ
ฮะ
อืมคนนั้น
ไม่พอว่ามีห้ามอ่ะ โอ้โหนี่ครับไปสองกุ๊บเลยฮะ
ครับ ผ้าก็ไปเลย คนจ้างสุดจ้างผ้าก็ถูกดินเตี้ยวนะ
เดี๋ยวไปยังถูดินมาฮะถูดินส่งไป
ของนั่นเนี่ย
เอออันนี้ก็ดิโตเออกะกังไม่เข้ามา โอ้โห หามีแถงยังต้องอยู่นี่มาเยอะไหมเนี่ย นั่นไปเอาหมดก่อนนะกันเนาะ หารถด่นยำเย็นนะครับเรียนนั่น ตรงนั้นก็คือว่านมนนะครับในก็สวน แล้วก็สวนกล้วยของมนต้นหมกมีแล้วก็หมกม่วงนะฮะ หมกมีไม่กัน โอ้โหละเอียด แล้วก็จะไปทำกิน ชาส้มมุงหน่อเลยนะครับ ตัวรถตน อ่ะกลับบ้านนะครับพี่น้อง มาเขาปอปุ่งไม่รู้ไปมั่งไม่รู้ เออนั่นแหละอ่ะเห็ด โอเค เธอของพวก เที่ยวเมื่อชวนมึงออกเมื่อเท่าไหน เวียนเขาเอเซ่ดี
ลองบัวอาบน้ำมาก
เออเขาก็ไปเฮ็ดเงาไปตั้น
เออตัวนี้มันเป็นให้
ฮะ เอาบนปันพันเหล่าของฉันเฮ็ดแล้ว บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไป อาใส่กับอ่าอะไรนะ จะไปทำชาส้มมุ่งหน่อนะครับแต่เอาเป็นคลิปเดียวนะครับเดี๋ยว มันก็จะ กึดไปก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องที่หลังจาก เอามัดเทียนให้ขวดแล้วนะครับจะเป็นยังไง แล้วล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปเป็น ชาส้มเลยนะครับดู เยอะมากมายเลย เอาในสวนไม่สวยของเตยนี่ ให้ชาส้ม สดๆเลยครับอันนี้ไม่ได้แช่แข็งแบบประเทศไทยนะครับเนาะแล้วก็จะเอาไปต้มให้สุกก่อนแล้วก็จะมาใส่เครื่องปรุงใส่หอมเอ่อใส่ผักแพรวแล้วก็ใส่ อ่าอะไรนะผักแป้นแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่นะครับแล้วก็จะมีพริกสดอะไรต่างๆนะครับเครื่องปรุงนะครับอร่อยมากเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับร้อยแล้วนะครับดีเด้อก็ผักเครื่องเคียงนะครับ มีผักอะไรบ้างเออผักมีย่อยมาแบบมามาว่าง
อาม่า
ผักแป้นแล้วก็มีผักแพรวแล้วก็มีหอมเอ่อมีหอมหล่นแล้วก็หอมหล่นสะระแหน่
เยอะ สาระแหน่
แข็งมาก
แต่เชียงใหม่หอมหล่นนะเขารู้จักนะ
อืม
แล้วก็เครื่องปรุงก็มีเกลือชูรสแล้วก็มะนาวแค่นั้นนะฮะพริกด้วย นะสับละเอียดนะครับให้ฝีมือเบาวันนะครับคนหาก็เบาสวยนะฮะแล้วก็มนด้วยอะไรนิดหน่อย แล้ววันนี้ก็จะมีแนวจดนิดนึงนะครับ แนวใส่พริกสด ลงไปนะครับช่วยกันสองคน แล้วก็มีมะนาวนะครับมะนาวเนี่ยก็มีเหลือแค่หน่วยเดียวนะครับแล้วก็จะใส่มะนาวขวดแทน
สามหัวใช่กันเนาะ
นี่ครับฟ้าไทยมะนาวนะฮะ
เผ็ดง่ายหรือเท่านั้น
อืม อืม
เก๋อ
เกลือเกลือเกลือ นะครับอ้าเราเครื่องเคียงสุดยอดนะครับ แล้วก็จะมีเอ็นเอ็นเอ็นจะมีอันทอดกรอบใส่ลงไปด้วยนะครับ ใส่ครึ่งมันนะ
เนี่ย
อืม
เเนี่ย
เออมันจะกำพันแห่งก็ใส่มา
พันใส่น้ำไปก่อนค่อยใส่
เออ
อืม
อืม
ไม่งั้นกงยังไงวะกงเดี๋ยว
ใส่น้ำมันตุ้มขึ้นเลย
ใส่น้ำต้มขึ้นอ่ะใส่น้ำสังก็อะไรอยู่เอาน้ำต้มขึ้นหรอ
น้ำต้มก่อนเลยอะเพราะน้ำสะอาด
อืม
เอาน้ำต้มขึ้นก่อนเลยอะน้ำสะอาด
นี่นี่หมักเน่าของหมักเน่ายักษ์ก็เลย
เนี่ยล่ะ
อืม อืมยังหรอก
มันชัด
เธอไหน
อืมเชอะ
ก็เลยพันก่อน
ห้อยมือมาก่อน
ฮะ
ห้อยมือมาเออพันก่อน
พันก่อน
อาบมันก็ขึ้นหรอ ก็เช่นนี้
เออผ่านมันก็
อ่ะมันโค้งมาหมดแน่
เออคมใส่
น้ำมันนั่งนะ
ปีบางเน่าใส่พ่อก่อนนะเดี๋ยวน่าหวานไอ้ใส่เช้าหรอ
เช้าอย่างนั้นมันไกล
เออ
เช้านี่นะ
เออใช่
ค่ะ
พันไหนไหมมันเพียนั่นแหละก็เฮ็ดนั่นเยอะมือมึงนั่นน่ะ
ใช่
จัดไป เออเจอเครื่องเทศนั่นจ้ะแม่ก็ได้กำฮัดพันนะ
เอาใส่พันแล้วก็มันก็
นี่นะครับ อร่อยมันมันหอมหอมสุดยอดนะครับสุดยอดสุดติ่งจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวขนาดมื้อนี้ยังไม่ได้กินนะความรู้สึกหรือรสชาติมันได้ที่แล้วนะฮะ
กินมันจะหอม
อืมยังไม่ได้กินนะแซ่บแล้วเนาะ แล้วขอเดี๋ยวน้ำต้มน้ำต้มตัวด้วงเนี่ยเราก็จะใส่ลงไปอีกนะครับ
จำล่างเนี่ยมือนั่นนะ
ล้างเออ
ล่างถูก็ล่างอ่ะ
ล้างเออ
เอาล่าง ล่างถูเป็นดาว
เอออร่อยจับมือ
ดูเสือเนาะ
เดี๋ยวเอาโจ๊กมาคนเอาก็ไม่ได้
อ่ะอยู่ดินนวดแล้วน้ำนี่นะ
รวด
แต่ว่านี่โจ้นี่ก็แล้ว
เอาโจ๊กอะไรก่อนเอามา
อืม
เอาบ่ เสียงไหน
ฉัน
กับแม่ น้องก็ กำเนี่ย
เนี่ยเพชรอะไร ใส่น้ำให้อินนะพวกมาใส่ตัวนะให้ก่อนนะ อืมอ่าเออโอ้โหสุดยอดแล้วก็แม่ทีนี้ก็เอาในลงไปเลย
เดียวก่อนเนี่ย เดี๋ยวเยอะเลย
อันนี้ก็เหมือน
ของหวานเนาะ
ก็ว่าที่ไหนเขาก็เอาเอาทางนั้นตับบูอ่อมใจอย่างพระคิริโวจะมาจุยมาลุมากินกับอะไรนะ
อะไรก็
ลวกพระคิริโวแล้วก็เออกับผู้ป่วยเขาที่ไหน
เออ
ได้เลย ที่ไหน
ไอ้ยังจำได้มั้ย
มันเหมือนหนังว่าคู่วงเลยนะ
เออเขาก็อย่างนั้นอ๋อพูดแบบนั้นได้ก่อนนะนะ อันเป็นตี้น้ำนั่นน่ะ
พริกจาง
ใช่ไหม
มันพริกป่นมาพริกป่นเนาะพริกป่นลงไปอีกนะครับ
ให้เป็นยกไก่มาเนี่ย
ทีนี้ก็จะเอาอันที่ทอดกรอบๆนี่นะครับเราก็จะใส่ในนี้ แล้วก็เก็บสำโนโคที่นี่ก็ขอกองนาสักนิดนึงนะฮะเพราะว่ากำลังจะจดจดกันนะครับสามคนสามหนุ่มสี่หนุ่มห้าแก่ไปเลยนะครับ ใช้แรงทอดเนี่ย
อ๋อกิน
ใครหั่นหนาวอ่ะ
อ๋อนี่ครับใส่ไปเลยครับ
อืมใส่ลงไปเลยนะ
นี่ครับ โดยเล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 ยนี่เลย
ให้พอเออแล้วก็ขอปะป่งอีกนึงว่าใส่เย้าก็
ใส่ครึ่งนึงนะเลยนะ
อืม
โอเคพอแล้ว
มาพอป่งกันเนาะ
อืม กรอบๆนะ
อืมอ่ะ โอเค
โอเคนี่ก็
ลองชิมเบิ้งทีนี้โอ้
เออ
รับสิ่งอีเลยก็ไม่น้องนิดนึง
ครับสวัสดีครับมา
ใครอยู่นะ
มา
เลยครับกินน้ำกันครับ
อย่าดูมาไกลมันสักครับอ่ะกะ
มันจะใครอยู่นะ
อืม
อืม
นี่ครับ
อืม เดี๋ยวน่าจะไปทีหลังนะคะแต่ว่าแต่ลองดูว่ารสชาติเป็นไงรสชาติจะ เปรี้ยวเค็ม แล้วก็มันนะครับ เผ็ด แล้วก็หอมอ่าสมุนไพรเครื่องเทศมากๆนะครับพี่น้องเนาะถ้าเกิดคุณไหนอยากจะลอง ทานดูลองกินดูเอ่อรสด่วนนะคะประเทศไทยก็มีขายกิโลละแปดร้อยบาทนะครับมันเคยไปซื้อในห้างอ่าตามแมคโครมีขายอาหารป่านะครับ เนาะไปลองดู อืม
อร่อย
เขากินเข้าไปนะไอ้ที่ตัวทอดมันมันก็กรอบๆใช่ไหม
กรอบๆมันๆนะครับ
อืมมันก็ไปทำให้ ได้รสชาติดีขึ้นนะครับ สุดยอดเลยหาซื้อไม่มีเลยนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าคนไหนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยแต่ว่ามนจะกินกับเนื้อสดนิดนึงนะครับแต่ว่ามันออกอากาศไม่ได้นะมนก็วิธีหาวิธีการทำยังไงมนก็ถ่ายทำให้ดูด้วยครับพี่น้องเนาะขอลาพี่น้องก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยคุณหาเลยเนาะ ขอบคุณครับเออโอเค